PHN 1 สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องราวที่ทั้งสะเทือนใจและน่าประหลาดใจเรื่องราวที่เริ่มต้นในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในประเทศไทย ซึ่งลมเย็นพัดผ่านทุ่งนาและกลิ่นข้าวเหนียวอบลอยมาในอากาศคุณนั่งอยู่ที่ระเบียงบ้านไม้เก่าๆมองดูพระอาทิตย์ที่กำลังลับขอบฟ้าและจู่ๆก็ได้ยินเสียงกระซิบจากเพื่อนบ้านข่าวลือที่ทำให้หัวใจคุณเต้นแรงเรื่องราวนี้เต็มไปด้วยอารมณ์ที่ซับซ้อน ความลับที่ถูกซ่อนไว้ และความรักที่ไม่คาดคิดอ้อ ขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะ คุณอาจจะร้องไห้ หัวเราะ หรือถึงกับอ้าปากค้างท่าคอ คุณคิดว่าตัวเองรับไม่ไหว อาจจะต้องเตรียมใจให้ดี เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเริ่มวิดีโอนี้ ขอให้คุณกดไลค์วิดีโอและกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แต่เฉพาะถ้าคุณรักในสิ่งที่เราทำจริงๆเท่านั้นนะ และอย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าคุณอยู่ที่ไหน และตอนนี้เวลากี่โมงแล้ว อยากรู้จริงๆค่ะ คุณเคยสงสัยไหมว่า ความลับที่ถูกซ่อนไว้ในครอบครัวจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้แค่ไหน วันนี้คุณกำลังจะได้ยินเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งที่ต้องเผชิญกับความจริงที่ไม่มีใครคาดคิดคุณอยู่ในหมู่บ้านที่เงียบสงบ ที่ซึ่งทุกคนรู้จักกันหมดพ่อตาของคุณ ลุงสมชาย เป็นชายวัย60ต้นๆที่ทุกคนในหมู่บ้านเคารพเขาเป็นคนใจดี ชอบนั่งเล่านิทานให้เด็กๆฟังใต้ต้นมะขามหน้าโรงเรียน และมักจะช่วยเพื่อนบ้านซ่อมรั้วหรือยกของหนักลุงสมชายสูญเสียภรรยาไปเมื่อ10กว่าปีที่แล้ว และตั้งแต่นั้นมาเขาก็อยู่กับลูกสาวบุญธรรม น้องนะ รำพึ่ง ที่เขาเลี้ยงดูมาตั้งแต่เธอยังเด็ก น้ำพึ่ง สาววัย20ต้นๆ เป็นคนที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา เธอมีรอยยิ้มที่เหมือนแสงแดดยามเช้า และดวงตาที่เต็มไปด้วยความฝันเธอทำงานเป็นครูสอนเด็กอนุบาลในหมู่บ้าน และทุกคนรักเธอ แต่เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา คุณเริ่มสังเกตเห็นอะไรแปลกๆ น้ำพึ่งดูเงียบลง เธอไม่ค่อยออกมาพูดคุยกับเพื่อนบ้านเหมือนเคย และบางครั้ง คุณเห็นเธอนั่งเหม่อมองที่ระเบียง มือกุมท้องเบาๆ คุณคิดว่าเธออาจจะป่วย หรืออาจจะมีอะไรที่ทำให้เธอกังวล แต่คุณไม่เคยคาดคิดเลยว่า ความจริงที่กำลังจะเปิดเผยจะทำให้ทุกอย่างในหมู่บ้านนี้ นั่นสะเทือน วันหนึ่ง คุณเดินไปที่บ้านของลุงสมชายเพื่อยืมเครื่องมือทำสวนคุณเคาะประตู แต่ไม่มีใครตอบคุณเลยเดินไปที่ด้านหลังบ้าน และนั่นคือตอนที่คุณได้ยินเสียงลุงสมชายและน้ำพึ่งคุยกันในครัวเสียงของน้ำพึ่งสั่นเครือ เธอพูดว่า พ่อ หนูกลัวถ้าคนในหมู่บ้านรู้ พวกเขาจะมองเรายังไง ลุงสมชายตอบด้วยน้ำเสียงที่ทั้งอ่อนโยนและหนักแน่น ไม่ต้องกลัว น้ำพึ่งพ่อจะอยู่ข้างหนูเสมอเราจะผ่านมันไปด้วยกัน คุณยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรง และในวินาทีนั้น คุณเห็นน้ำพึ่งกุมท้องที่เริ่มนูนขึ้นเล็กน้อยความจริงตีคุณเหมะ อื่นคลื่นยักย้าย น้ำพึ่งกำลังตั้งครรภ์และลุงสมชายรู้เรื่องนี้ คุณเดินกลับบ้านด้วยความรู้สึกที่ปั่นป่วนคุณนั่งลงที่โต๊ะกินข้าว มองจานข้าวที่เย็นชืด และคิดถึงสิ่งที่เพิ่งได้ยินคำถามมากมายผุดขึ้นในหัวคุณเด็กในท้องของน้ำพึ่งเป็นของใคร ทำไมลุงสมชายถึงดูปกป้องเธอขนาดนี้ และที่สำคัญทำไมพวกเขาถึงเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ คุณเริ่มนึกถึงข่าวลือที่ลอยอยู่ในหมู่บ้าน เรื่องที่บางคนกระซิบว่าเห็นน้ำพึ่งไปโรงพยาบาลในเมืองบ่อยๆ หรือเรื่องที่ลุงสมชายซื้อของใช้เด็กอ่อนจากตลาดคุณเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราว และยิ่งคิด คุณยิ่งรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่านะ น่าซ่อนอยู่ คืนนั้น คุณนอนไม่หลับคุณลุกขึ้นมาเดินไปที่หน้าต่าง มองออกไปที่ถนนในหมู่บ้านที่เงียบสงบแสงจันทร์สาดส่องลงมาบนต้นไม้ และคุณนึกถึงน้ำผึ้งคุณเคยเห็นเธอเต้นรำในงานวัด หัวเราะอย่างร่าเริง แต่ตอนนี้เธอดูเหมือนแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่าคุณสงสัยว่าเธอกำลังรู้สึกยังไงเธอกลัวไหม เธอมีความสุขกับการตั้งครรภ์นี้หรือเปล่า และลุงสมชาย ผู้ชายที่ดูแข็งแกร่งเหมือนต้นมะขาม เขากำลังเผชิญกับอะไรอยู่ วันต่อมา คุณตัดสินใจไปหาน้ำผึ้งคุณอยากรู้ความจริง ไม่ใช่เพื่อนินทา แต่เพราะคุณห่วงเธอคุณเดินไปที่บ้านของเธอ ถือตะกร้าผลไม้เป็นข้ออ้างน้ำผึ้งเปิดประตู รอยยิ้มของเธอจางลงเมื่อเห็นคุณ แต่เธอก็เชิญคุณเข้าไปคุณนั่งลงที่โต๊ะในครัว และหลังจากพูดคุยเรื่องทั่วไปสักพัก คุณรวบรวมความกล้าแล้วถาม น้ำผึ้งหนูเป็นอะไรหรือเปล่า ช่วงนี้ดูไม่ค่อยเหมือนเดิม เธอมองคุณ ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา และในที่สุด เธอก็พูดออกมา หนูตั้งครรภ์ค่ะ เธอกล่าว เสียงสั่น และมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย คุณนั่งนิ่ง รอให้เธอพูดต่อเธอบอกคุณว่า เด็กในท้องของเธอเป็นผลจากความสัมพันธ์ที่ไม่มีใครในหมู่บ้านรู้เธอไม่ได้บอกว่าเป็นใคร แต่สิ่งที่ทำให้คุณตกใจยิ่งกว่าคือลุงสมชายรู้เรื่องนี้ตั้งแต่แรก และเขาเลือกที่จะปกป้องเธอเขาไม่สนใจว่าเพื่อนบ้านจะพูดอะไร เขาแค่ต้องการให้น้ำผึ้งและเด็กในท้องปลอดภัยคุณรู้สึกทั้งตกใจและซาบซึ้งในเวลาเดียวกับลุงสมชาย ผู้ชายที่ดูธรรมดา มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณเคยรู้ คุณกลับบ้านด้วยความรู้สึกที่หนักกว่าเดิมคุณนั่งลงที่ระเบียง มองออกไปที่ทุ่งนา และนึกถึงน้ำผึ้งและลุงสมชายคุณรู้ว่าข่าวนี้จะไม่ถูกเก็บเป็นความลับได้นานหมู่บ้านนี้เล็กเกินไป และเมื่อความจริงเปิดเผย มันอาจจะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปคุณสงสัยว่า น้ำผึ้งจะแข็งแกร่งพอที่จะเผชิญกับสายตาของเพื่อนบ้านไหม และลุงสมชายจะปกป้องครอบครัวของเขาได้หรือไม่ คุณตื่นขึ้นในเช้าวันใหม่ แสงแดดยามเช้าสาดส่องผ่านหน้าต่าง ส่องลงบนพื้นไม้เก่าๆในบ้านของคุณเสียงไก่ขันจากระยะไกลดังก้อง และกลิ่นข้าวต้มจากครัวของเพื่อนบ้านลอยมาแต่ใจของคุณยังคงหนักอึ้งจากความลับที่เพิ่งรู้เมื่อวานน้ำผึ้งสาวน้อยที่เคยร่าเริงกำลังตั้งครรภ์และลุงสมชาย พ่อตาของคุณ ดูเหมือนจะเป็นกำแพงเดียวที่ปกป้องเธอจากโลกภายนอกคุณนั่งจิบกาแฟดำมองออกไปที่ถนนในหมู่บ้าน และสงสัยว่าการเดินทางของน้ำผึ้งในฐานะว่าที่คุณแม่จะเป็นอย่างไรคุณรู้สึกเหมือนกำลังดูเรื่องราวที่ทั้งเปราะบางและเข้มข้น และคุณอยากรู้ว่าเธอจะผ่านมันไปได้หรือไม่ วันเวลาผ่านไป และคุณเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในน้ำผึ้งท้องของเธอเริ่มนูนขึ้นชัดเจน และการเคลื่อนไหวของเธอก็ช้าลงเธอยังคงไปสอนหนังสือที่โรงเรียนอนุบาล แต่คุณสังเกตว่าเธอเหนื่อยง่ายขึ้นบางวัน คุณเห็นเธอนั่งพักที่ม้านั่งหน้าโรงเรียน มือกุมท้อง และสายตาที่เต็มไปด้วยความคิดคุณอยากเข้าไปคุยกับเธอ อยากถามว่าเธอรู้สึกยังไง แต่คุณก็กลัวว่าจะทำให้เธออึดอัดคุณตัดสินใจส่งของเล็กๆน้อยๆไปให้ เช่นตะกร้ามะม่วงสุกจากสวนหลังบ้าน หรือน้ำสมุนไพรที่คุณรู้ว่าเธอชอบ ลุงสมชายเองก็เปลี่ยนไปเขาดูเหมือนชายที่แบกความรับผิดชอบใหญ่หลวงทุกเช้า คุณเห็นเขาขี่จักรยานไปตลาด ซื้อผักผลไม้สดๆ และบางครั้งก็ซื้อของใช้เด็กอ่อน เช่นผ้าอ้อมหรือเสื้อผ้าเด็กเขาไม่เคยพูดถึงมัน และถ้ามีใครถาม เขาจะยิ้มและเปลี่ยนเรื่องแต่คุณรู้ว่า เขากำลังเตรียมตัวสำหรับสิ่งที่กำลังจะมาถึงคุณเริ่มรู้สึกชื่นชมในความเงียบขรึมของเขา ความแข็งแกร่งที่เขาแสดงออกมา แม้ว่าคุณจะจินตนาการได้ว่า ภายในใจของเขา เขาคงรู้สึกหนักหนาไม่แพ้กัน ในหมู่บ้าน ข่าวลือเริ่มแพร่กระจายคุณได้ยินเพื่อนบ้านกระซิบกันที่ร้านน้ำชามุมถนน พูดถึงน้ำผึ้งและท้องที่ใหญ่ขึ้นของเธอ เด็กนั่นของใครกัน ป้าสมจิต เจ้าของร้านน้ำชา ถามด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสงสัยทำไมน้ำผึ้งถึงไม่บอกอะไรเลย และลุงสมชายนี่ทำไมถึงทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณนั่งฟัง รู้สึกไม่สบายใจ แต่คุณเลือกที่จะเงียบคุณรู้ว่า การพูดอะไรออกไปอาจทำให้สถานการณ์แย่ลงแต่ในใจ คุณอดไม่ได้ที่จะรู้สึกโกรธที่คนในหมู่บ้านเริ่มตัดสินน้ำผึ้งโดยที่ไม่รู้เรื่องราวทั้งหมด วันหนึ่ง คุณตัดสินใจไปเยี่ยมน้ำผึ้งอีกครั้งคุณอยากให้เธอรู้ว่า อย่างน้อย เธอยังมีคนที่ห่วงใยเธอเมื่อคุณไปถึง เธอกำลังนั่งถักผ้าพันคอตัวเล็กๆสีฟ้าอ่อนที่ระเบียงเธอยิ้มให้คุณ แต่รอยยิ้มนั้นดูเปราะบางคุณนั่งลงข้างๆเธอ และหลังจากเงียบไปสักพัก คุณถาม น้ำผึ้งหนูสบายดีไหม การตั้งครรภ์เป็นยังไงบ้าง เธอมองลงที่ผ้าพันคอในมือ แล้วพูดเบาๆ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะหนูรู้สึกเหนื่อยตลอดเวลา และบางครั้งก็กลัวแต่หนูก็รู้สึกถึงเขานะ ลูกในท้องเขาดิ้น และมันทำให้หนูรู้สึกว่า ทุกอย่างมันคุ้มค่า คุณฟัง และหัวใจของคุณอบอุ่นขึ้นคุณถามต่อ แล้วลุงสมชายล่ะ ลุงช่วยหนูเยอะไหม น้ำผึ้งยิ้มกว้างขึ้นเล็กน้อย พ่อคือทุกอย่างของหนูเลยค่ะพ่อบอกว่า ไม่ว่าโลกนี้จะว่ายังไง พ่อจะอยู่ข้างหนูและหลาน คุณรู้สึกน้ำตาคลอคุณนึกถึงลุงสมชาย ผู้ชายที่ดูธรรมดา แต่มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่คุณเริ่มเข้าใจว่า ความรักของเขาที่มีต่อน้ำผึ้งนั้น ไม่ใช่แค่ความรักของพ่อต่อลูกสาวบุญธรรม แต่เป็นความรักที่ลึกซึ้ง ที่พร้อมจะเผชิญทุกอย่างเพื่อปกป้องครอบครัว แต่ชีวิตไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เมื่อน้ำผึ้งตั้งครรภ์ได้5 เดือน คุณเริ่มเห็นความท้าทายที่มากขึ้นเธอต้องไปโรงพยาบาลในเมืองบ่อยขึ้นเพื่อตรวจครรภ์และลุงสมชายต้องขี่มอเตอร์ไซค์พาเธอไปทุกครั้งการเดินทางนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ถนนจากหมู่บ้านไปเมืองเต็มไปด้วยหลุมบ่อ และบางครั้ง คุณเห็นน้ำผึ้งกลับมาด้วยสีหน้าที่เหนื่อยล้าคุณเริ่มกังวล แต่ลุงสมชายยังคงดูแข็งแกร่งเขาไม่เคยบ่น และเมื่อคุณถามว่าเขาสบายดีไหม เขาจะยิ้มและพูดว่า ไม่ต้องห่วง ฉันยังไหว ในขณะเดียวกัน ความสัมพันธ์ในครอบครัวเริ่มซับซ้อนขึ้นคุณได้ยินจากเพื่อนบ้านว่า มีญาติของน้ำผึ้งจากเมืองมาหาพวกเขาไม่พอใจกับสถานการณ์นี้ และบางคนถึงกับต่อว่าลุงสมชายที่ไม่ควบคุมน้ำผึ้งให้ดีกว่านี้ คุณเห็นลุงสมชายยืนนิ่ง รับฟังคำตำหนิโดยไม่โต้ตอบ แต่คุณรู้ว่า เขากำลังเจ็บปวดน้ำผึ้งเองก็เริ่มถอนตัวออกจากสังคมมากขึ้นเธอหยุดไปงานวัด หยุดไปร้องเพลงในงานหมู่บ้าน และใช้เวลาส่วนใหญ่ในบ้านคุณรู้สึกสงสารเธอ และคุณเริ่มสงสัยว่า ความลับนี้จะทำร้ายเธอมากแค่ไหน วันหนึ่ง คุณเห็นน้ำผึ้งนั่งร้องไห้ที่สวนหลังบ้านคุณเข้าไปหาเธอ และเธอบอกคุณว่า เธอรู้สึกเหมือนถูกตัดสินจากทุกคน หนูไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้ เธอกล่าว น้ำตาไหลลงแก้ม แต่หนูรักลูกของหนู และหนูจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเขา คุณกอดเธอ และบอกเธอว่า เธอไม่ต้องเผชิญมันคนเดียวคุณสัญญาว่าจะช่วยเธอ และในใจ คุณรู้ว่า คุณจะต้องเป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างน้ำผึ้งและโลกภายนอก เมื่อวันเวลาผ่านไป คุณเริ่มเห็นความแข็งแกร่งในตัวน้ำผึ้งเธอเริ่มยิ้มมากขึ้น และบางครั้ง เธอจะเล่าให้คุณฟังว่า เธอรู้สึกถึงการเตะของลูกในท้อง หรือว่าเธอฝันถึงวันที่ลูกของเธอจะวิ่งเล่นในทุ่งนาคุณรู้สึกว่า แม้จะมีความท้าทาย น้ำผึ้งกำลังเติบโตเป็นแม่ที่เข้มแข็งและลุงสมชาย เขายังคงเป็นเสาหลักของเธอ คอยดูแล คอยปกป้อง และคอยเตรียมทุกอย่างสำหรับวันที่เด็กน้อยจะมาถึง คุณนั่งที่ระเบียงในคืนหนึ่ง มองดวงดาวที่ส่องแสงระยิบระยับ และคิดถึงน้ำผึ้งและลุงสมชายคุณรู้ว่า การเดินทางของพวกเขายังไม่จบความท้าทายยังรออยู่ข้างหน้า และคำถามมากมายยังไม่มีคำตอบแต่ในใจคุณ คุณเริ่มรู้สึกว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ครอบครัวนี้จะหาทางผ่านมันไปได้คุณหลับตาลง และในความเงียบของคืน คุณได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้น พร้อมที่จะติดตามเรื่องราวของพวกเขาต่อไป แสงแดดยามบ่ายสาดส่องลงมาบนหมู่บ้าน สร้างเงาของต้นมะขามยักษ์ย้ายที่ยื่นออกมาบนถนนดินคุณนั่งอยู่ที่ระเบียง ถือพัดใบลานเพื่อพัดไล่ความร้อน และมองออกไปที่บ้านของลุงสมชายและน้ำผึ้งช่วงนี้ อากาศในหมู่บ้านดูเหมือนจะหนักอึ้ง ไม่ใช่แค่เพราะความร้อนของหน้าร้อน แต่เพราะข่าวลือที่เริ่มหนาหูขึ้นทุกวันความลับของน้ำผึ้งและการตั้งครรภ์ของเธอไม่ใช่ความลับอีกต่อไปคุณได้ยินเสียงกระซิบจากเพื่อนบ้าน จากร้านน้ำชา จากกลุ่มแม่บ้านที่ซักผ้าที่ลำคลอง น้ำผึ้งตั้งท้องกับใครกัน ลุงสมชายรู้เรื่องนี้ตั้งแต่เม อือไรคำถามเหล่านี้ลอยอยู่ในอากาศ และคุณรู้สึกได้ถึงความตึงเครียดที่เริ่มก่อตัว ในบ้านของลุงสมชาย สถานการณ์ยิ่งซับซ้อนขึ้นคุณเริ่มสังเกตว่า มีญาติจากเมืองมาหาบ่อยขึ้นลุงบุญเลิศ พี่ชายของภรรยาลุงสมชายที่เสียไป มาถึงหมู่บ้านด้วยสีหน้าที่เคร่งขรึมเขาเป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมา และคุณเคยได้ยินว่าเขามีความเห็นที่เข้มงวดเกี่ยวกับเกียรติของครอบครัววันหนึ่ง คุณเห็นเขายืนคุยกับลุงสมชายที่หน้าบ้าน น้ำเสียงของเขาดังและแข็งกร้าว สมชาย นายปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นได้ยังไง เด็กในท้องน้ำผึ้งเป็นของใคร ทำไมนายถึงปกป้องมัน คุณยืนอยู่ห่างๆ ทำเป็นรดน้ำต้นไม้ แต่หัวใจคุณเต ห่อนาแรงลุงสมชายยืนนิ่ง มือกำรั้วไม้แน่น และตอบด้วยน้ำเสียงที่สงบ บุญเลิศ น้ำผึ้งคือลูกสาวฉัน ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องเธอ คุณรู้สึกถึงความหนักแน่นในคำพูดของเขา แต่คุณก็เห็นแววตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด น้ำผึ้งเองก็เริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันเธอหยุดไปสอนที่โรงเรียนอนุบาลชั่วคราว เพราะร่างกายของเธอเริ่มเหนื่อยง่าย และเพราะสายตาของเพื่อนบ้านที่เริ่มเปลี่ยนไปคุณเห็นเธอนั่งที่ระเบียง มือกุมท้องที่ใหญ่ขึ้น และบางครั้ง คุณได้ยินเธอร้องไห้เบาๆ คุณตัดสินใจเข้าไปหาเธอวันหนึ่งนำข้าวเหนียวมะม่วงที่คุณทำเองไปให้คุณนั่งลงข้างๆเธอ และถามด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน น้ำผึ้งหนูเป็นยังไงบ้าง หนูรู้สึกกดดันมากใช่ไหม เธอมองคุณ ดวงตาแดงก่ำแล้วพูดว่า หนูรู้สึกเหมือนทุกคนเกลียดหนูหนูไม่ได้อยากให้ อันเป็นแบบนี้แต่หนูรักลูกของหนู และหนูจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเขา คุณกอดเธอ และบอกเธอว่า เธอไม่ได้อยู่คนเดียว แต่ความขัดแย้งไม่ได้หยุดแค่ในครอบครัวในหมู่บ้าน ความเห็นของผู้คนเริ่มแตกออกเป็นสองฝ่ายบางคน เช่นป้าสมจิต คิดว่าน้ำผึ้งควรออกไปจากหมู่บ้าน เพราะเรื่องแบบนี้มันน่าอาย แต่คนอื่นๆ เช่นแม่ของเด็กนักเรียนที่น้ำผึ้งเคยสอน ปกป้องเธอ น้ำผึ้งเป็นครูที่ดี เธอไม่สมควรถูกตัดสินแบบนี้ แม่คนหนึ่งพูดในงานประชุมหมู่บ้านคุณนั่งฟัง รู้สึกถึงความแตกแยกที่เริ่มก่อตัว และคุณสงสัยว่า หมู่บ้านที่เคยสงบสุขแห่งนี้จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้หรือไม่ วันหนึ่ง คุณเห็นเหตุการณ์ที่ทำให้หัวใจคุณหนักอึ้งลุงบุญเลิศจัดการประชุมครอบครัวที่บ้านของลุงสมชาย และคุณได้รับเชิญให้ไปด้วย เพราะคุณเป็นคนที่ทั้งสองฝ่ายไว้ใจในห้องนั่งเล่นเล็กๆ บรรยากาศตึงเครียดราวกับจะระเบิดลุงบุญเลิศเริ่มพูด สมชาย นายต้องส่งน้ำผึ้งไปอยู่ที่อื่นเรื่องนี้มันทำลายชื่อเสียงครอบครัวเรา น้ำผึ้งนั่งอยู่มุมห้อง ก้มหน้า มือกุมท้องแน่นคุณเห็นน้ำตาไหลลงแก้มของเธอ และคุณรู้สึกโกรธคุณอยากพูดอะไรบางอย่าง แต่ลุงสมชายยกมือขึ้น ขอให้ทุกคนเงียบ บุญเลิศ เขาพูด น้ำเสียงหนักแน่น น้ำผึ้งคือลูกสาวฉันเธอไม่ใช่แค่เด็กที่ฉันเลี้ยงมา แต่เป็นครอบครัวของฉันเด็กในท้องเธอคือหลานของฉัน และฉันจะไม่ยอมให้ใครมาบอกว่าพวกเขาไม่สมควรอยู่ที่นี่ ห้องเงียบลง และคุณรู้สึกถึงพลังในคำพูดของเขาลุงบุญเลิศดูเหมือนจะอึ้ง แต่เขายังคงพูดต่อ และนายจะให้คนในหมู่บ้านพูดถึงเรายังไง นายไม่สนใจเกียรติของครอบครัวเลยหรือ ลุงสมชายยิ้มเศร้าๆ แล้วตอบ เกียรติของครอบครัวคือการปกป้องคนที่เรารัก ไม่ใช่การตีตราพวกเขา คำพูดของลุงสมชายเหมือนจุดประกายอะไรบางอย่างคุณเห็นน้ำผึ้งเงยหน้าขึ้น ดวงตาของเธอเริ่มมีแววของความหวังลุงบุญเลิศเงียบไป และในที่สุดเขาก็พยักหน้า แม้ว่าจะไม่เต็มใจนะการประชุมจบลงด้วยความตึงเครียด แต่คุณรู้สึกว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงหลังจากนั้น คุณเห็นลุงสมชายและน้ำผึ้งเริ่มพูดคุยกับญาติมากขึ้น พวกเขาเล่าเรื่องราวของน้ำผึ้งไม่ใช่เพื่อแก้ตัว แต่เพื่อให้ทุกคนเข้าใจว่า เธอกำลังเผชิญอะไร และทำไมลุงสมชายถึงเลือกที่จะยืนเคียงข้างเธอ ในหมู่บ้าน คุณเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ แม่ของเด็กนักเรียนคนหนึ่งนำอาหารมาให้น้ำผึ้ง และบางคนเริ่มถามไถ่ถึงสุขภาพของเธอแทนที่จะนินทาคุณรู้สึกว่า ความเข้าใจกำลังค่อยๆเติบโตคุณตัดสินใจช่วยน้ำผึ้งด้วยการชวนเธอไปเดินเล่นที่ทุ่งนาในตอนเย็น เพื่อให้เธอได้พักจากความกดดันระหว่างทาง เธอบอกคุณว่า เธอเริ่มรู้สึกถึงความแข็งแกร่งในตัวเอง หนูรู้ว่ามันจะไม่ง่าย เธอกล่าว แต่ถ้าพ่อยังเชื่อในหนู หนูก็จะสู้ต่อ คุณยิ้ม และรู้สึกว่าน้ำผึ้งกำลังเปลี่ยนจากเด็กสาวที่เปราะบางเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็ง ลุงสมชายเองก็เริ่มเปิดใจมากขึ้น เขาเชิญคุณมานั่งกินข้าวด้วยกันที่บ้าน และเล่าให้คุณฟังถึงความทรงจำของเขาเมื่อครั้งที่เลี้ยงน้ำผึ้งตอนเด็ก ฉันสัญญากับเมียฉันไว้ว่า ฉันจะดูแลน้ำผึ้งให้ดีที่สุด เขากล่าว ดวงตาเต็มไปด้วยความรัก และตอนนี้ฉันจะดูแลหลานของฉันด้วย คุณรู้สึกถึงความผูกพันที่ลึกซึ้ง และคุณเริ่มเข้าใจว่า ความรักของครอบครัวนี้แข็งแกร่งกว่าคำตัดสินของคนอื่น เมื่อเดือนที่ 7 ของการตั้งครรภ์มาถึง คุณเห็นน้ำผึ้งและลุงสมชายเริ่มยิ้มมากขึ้น พวกเขาเริ่มวางแผนสำหรับเด็กน้อย ตั้งชื่อเล่น และเตรียมเสื้อผ้าเล็กๆ คุณรู้สึกว่าความขัดแย้งที่เคยหนักหน่วงกำลังค่อยๆ จางลง และความหวังเริ่มผลิบานคุณนั่งที่ระเบียงในคืนหนึ่ง มองดวงจันทร์ที่สว่างไสวและรู้สึกว่าครอบครัวนี้กำลังหาทางกลับมาสู่ความสงบ แม้ว่าจะยังมีหนทางอีกยาวไกล คุณยืนอยู่ที่ริมทุ่งนา มองดูแสงแดดยามเช้าที่สะท้อนบนยอดข้าวสีเขียวหมู่บ้านในช่วงนี้ดูเหมือนจะมีชีวิตชีวาขึ้น ราวกับว่าลมที่พัดผ่านกำลังนำพาความหวังใหม่มาความตึงเครียดจากข่าวลือในหมู่บ้านเริ่มจางลง และคุณเริ่มเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของน้ำผึ้งและลุงสมชายบ่อยขึ้นตอนนี้ น้ำผึ้งอยู่ในเดือนที่ 8 ของการตั้งครรภ์ท้องของเธอใหญ่จนเดินเหินลำบาก แต่ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยแสงแห่งความตื่นเต้นคุณรู้สึกได้ว่า การมาถึงของเด็กน้อยกำลังใกล้เข้ามา และทุกคนในบ้านของลุงสมชายกำลังเตรียมตัวต้อนรับสมาชิกใหม่ดะห้วยหัวใจที่เปี่ยมล้น ทุกเช้า คุณเห็นลุงสมชายตื่นแต่เช้ามืด ขี่จักรยานไปตลาดเพื่อซื้อของสดเขาเริ่มซื้อของใช้เด็กอ่อนมากขึ้น ตั้งแต่ผ้าอ้อมผ้าฝ้ายนุ่มๆไปจนถึงขวดนมขนาดเล็กคุณเคยแวะไปที่บ้านของเขา และเห็นเขานั่งที่โต๊ะไม้เก่า พยายามประกอบเปลเด็กที่ซื้อมาจากเมืองมือที่หยาบกร้านจากการทำงานในสวนของเขาดูไม่ค่อยถนัดกับสกรูตัวเล็กๆ แต่เขาก็ยิ้มและบอกคุณว่า ฉันต้องทำให้เสร็จก่อนที่หลานจะมา คุณอดยิ้มไม่ได้ และรู้สึกอบอุ่นเมื่อเห็นความทุ่มเทของเขา น้ำผึ้งเองก็เริ่มมีส่วนร่วมในการเตรียมตัวเธอใช้เวลาส่วนใหญ่ในบ้าน ถักเสื้อตัวเล็กๆสีเหลืองอ่อนและหมวกไหมพรมสำหรับเด็กคุณเคยเห็นเธอนั่งที่ระเบียง วางผ้าถักบนท้อง และพูดกับลูกในครรภ์ด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน หนูน้อยของแม่ ออกมาเมื่อไหร่ แม่จะพาไปดูดอกบัวในบึงนะ เธอกล่าว พร้อมรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความรักคุณนั่งข้างๆเธอวันหนึ่ง และถามว่า น้ำผึ้ง หนูตื่นเต้นไหม อีกไม่นานแล้วนะ เธอมองคุณ ดวงตาเป็นประกาย แล้วตอบว่า หนูตื่นเต้นมากค่ะ แต่ก็กลัวนิดหน่อยหนูอยากเป็นแม่ที่ดีให้เขา คุณจับมือเธอ และบอกเธอว่า เธอจะเป็นแม่ที่ยอดเยี่ยม ในหมู่บ้าน บรรยากาศเริ่มเปลี่ยนไปในทางที่ดีเพื่อนบ้านบางคนที่เคยนินทาน้ำผึ้งเริ่มแสดงความห่วงใยป้าสมจิต ที่เคยพูดจาแรงๆนำตะกร้าผลไม้มาให้ และบอกน้ำผึ้งว่า ดูแลตัวเองดีๆนะ อีกไม่นานก็ได้เห็นหน้าหลานแล้ว คุณรู้สึกประหลาดใจ แต่ก็ดีใจที่เห็นชุมชนเริ่มเปิดใจแม้แต่ลุงบุญเลิศย่าที่เคยต่อต้าน ก็เริ่มมาเยี่ยมบ่อยขึ้นเขาไม่พูดอะไรมาก แต่คุณเห็นเขานำผ้าห่มเด็กที่ภรรยาเขาถักมาให้การกระทำเล็กๆ เหล่านี้ทำให้คุณรู้สึกว่า ความรักและความเข้าใจกำลังค่อยๆ เติบโต แต่การเตรียมตัวก็ไม่ได้ราบรื่นไปเสียหมดคุณรู้ว่าน้ำผึ้งต้องไปตรวจครรภ์ที่โรงพยาบาลในเมืองบ่อยขึ้น และการเดินทางเริ่มเป็นภาระหนักสำหรับเธอถนนที่ขรุขระและระยะทางที่ไกลทำให้เธอเหนื่อยล้า และบางครั้ง เธอกลับมาด้วยสีหน้าที่กังวลคุณเคยถามลุงสมชายว่า หมอบอกอะไรบ้าง และเขาตอบด้วยน้ำเสียงที่พยายามสงบ ทุกอย่างยังดี แต่หมอบอกว่าเธอต้องพักผ่อนเยอะๆ คุณรู้ว่าเขากำลังพยายามปกป้องน้ำผึ้งจากความกังวล แต่คุณก็เห็นความเหนื่อยล้าในดวงตาของเขา วันหนึ่ง คุณตัดสินใจช่วยเหลือโดยการชวนเพื่อนบ้านบางคนมาช่วยจัดบ้านของลุงสมชายให้พร้อมสำหรับเด็กคุณและกลุ่มแม่บ้านช่วยกันทำความสะอาด ตกแต่งมุมเล็กๆในบ้านให้เป็นที่สำหรับเด็ก และนำของขวัญเล็กๆน้อยๆมาให้ เช่นตุ๊กตาผ้าและรองเท้าเด็กถักมือน้ำผึ้งนั่งดู น้ำตาคลอ และบอกทุกคนว่า หนูไม่รู้จะขอบคุณยังไงดีหนูคิดว่าทุกคนจะเกลียดหนู แต่ขอบคุณจริงๆค่ะ คุณกอดเธอ และรู้สึกว่า หมู่บ้านนี้กำลังกลับมารวมตัวกันเพื่อต้อนรับชีวิตใหม่ ในช่วงนี้คุณเริ่มเห็นความผูกพันที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นระหว่างน้ำผึ้งและลุงสมชายคืนหนึ่ง คุณแวะไปที่บ้านของพวกเขา และเห็นทั้งสองนั่งที่โต๊ะกินข้าว หัวเราะกันเรื่องชื่อของเด็กน้ำผึ้งอยากตั้งชื่อว่า ดาว เพราะเธอชอบมองดวงดาวในตอนกลางคืน แต่ลุงสมชายแซวว่า ชื่อนั้นฟังดูเหมือนจะซนเกินไป คุณนั่งฟัง และรู้สึกว่าครอบครัวนี้กำลังสร้างความทรงจำใหม่ แม้จะผ่านความยากลำบากมา แต่ความตื่นเต้นก็มาพร้อมกับความกังวลเมื่อน้ำผึ้งใกล้ครบกำหนดคลอด คุณเห็นเธอเริ่มมีอาการเจ็บท้องบ่อยขึ้นเธอบอกคุณว่า เธอกลัวการคลอด กลัวว่าจะเจ็บ หรือกลัวว่าบางอย่างจะผิดพลาดคุณพยายามปลอบเธอ บอกเธอว่า ผู้หญิงทุกคนที่เป็นแม่ต้องผ่านช่วงนี้ และเธอจะแข็งแกร่งพอลุงสมชายเองก็เริ่มดูตื่นตระหนกมากขึ้น แม้ว่าเขาจะพยายามซ่อนมันเขาเตรียมกระเป๋าสำหรับโรงพยาบาล ตรวจสอบทุกอย่างซ้ำแล้วซ้ำเล่า และบางครั้ง คุณเห็นเขานั่งเหม่อมือกำแน่น ราวกับกำลังภาวนาให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี วันหนึ่ง คุณและน้ำผึ้งนั่งคุยกันที่สวนหลังบ้านเธอบอกคุณว่า เธอฝันถึงลูกของเธอบ่อยๆ หนูฝันว่าเขาวิ่งเล่นในสวนนี้ หัวเราะ และเรียกหนูว่า แม่ เธอกล่าว น้ำเสียงเต็มไปด้วยความหวังคุณยิ้ม และบอกเธอว่า ฝันนั้นจะกลายเป็นจริงคุณรู้สึกว่าน้ำผึ้งกำลังเติบโตเป็นแม่ที่พร้อมเผชิญทุกอย่าง และลุงสมชายก็กำลังเป็นปู่ที่พร้อมสนับสนุนหลานของเขา เมื่อวันคลอดใกล้เข้ามา คุณรู้สึกถึงความตื่นเต้นที่ผสมปนเปกับความกังวลในหมู่บ้านเพื่อนบ้านเริ่มถามถึงน้ำผึ้งบ่อยขึ้น และบางคนถึงกับนำยาสมุนไพรพื้นบ้านมาให้ เช่นน้ำขิง เพื่อช่วยให้เธอแข็งแรงคุณรู้สึกว่า หมู่บ้านนี้ที่เคยแตกแยกเพราะข่าวลือกำลังรวมตัวกันเพื่อต้อนรับเด็กน้อยคุณนั่งที่ระเบียงในคืนหนึ่ง มองดวงดาวที่ส่องแสงระยิบระยับ และรู้สึกว่าการเดินทางของน้ำผึ้งและลุงสมชายกำลังจะถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญคุณหลับตา และภาวนาในใจให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี คุณตื่นขึ้นในเช้าที่อากาศเย็นสบาย หมอกบางๆลอยปกคลุมทุ่งนา และเสียงนกกระจอกร้องเจ้ยแจ้จากต้นไม้ข้างบ้านหมู่บ้านเงียบสงบ แต่ในใจคุณ คุณรู้สึกถึงความตื่นเต้นที่กำลังก่อตัวน้ำผึ้งใกล้ถึงกำหนดคลอดแล้ว และทุกคนในหมู่บ้าน รวมถึงคุณกำลังรอคอยข่าวดีคุณเดินไปที่บ้านของลุงสมชาย ถือตะกร้าผลไม้เล็กๆเป็นข้ออ้าง แต่จริงๆแล้ว คุณแค่อยากรู้ว่าน้ำผึ้งเป็นอย่างไรบ้างเมื่อคุณไปถึง คุณเห็นลุงสมชายนั่งที่ระเบียง มือถือถ้วยกาแฟ แต่สายตาของเขาเต็มไปด้วยความกังวลเขายิ้มให้คุณ และพูดว่าอ่ะ น้ำผึ้งเจ็บท้องเมื่อคืน แต่หมอบอกว่ายังไม่ถึงเวลา คุณนั่งลงข้างเขา และรู้สึกถึงความเงียบที่เต็มไปด้วยความหวังและความกลัว วันนั้นคุณตัดสินใจอยู่ใกล้ๆบ้านของพวกเขา เผื่อว่าจะมีอะไรที่คุณช่วยได้ตอนบ่าย คุณเห็นน้ำผึ้งเดินช้าๆในสวนหลังบ้าน มือกุมท้อง และสีหน้าที่บ่งบอกว่าเธอกำลังเจ็บคุณเข้าไปหาเธอ และถามว่า น้ำผึ้ง หนูไหวไหม อยากให้เรียกพ่อหรือเปล่า เธอยิ้มอ่อนๆ และตอบว่า หนูเจ็บนิดหน่อย แต่หนูอยากเดินสักพัก หมอบอกว่ามันช่วยได้ คุณเดินข้างๆเธอ และฟังเธอพูดถึงความฝันของเธอ ว่าเธออยากเห็นลูกของเธอเติบโตในหมู่บ้านนี้ วิ่งเล่นในทุ่งนา และหัวเราะใต้ต้นมะขามคุณรู้สึกว่า แม้จะเจ็บปวด น้ำผึ้งยังคงเต็มไปด้วยความหวัง เมื่อพระอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า สถานการณ์เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วน้ำผึ้งเริ่มเจ็บท้องถี่ขึ้น และลุงสมชายตัดสินใจพาเธอไปโรงพยาบาลในเมืองทันทีคุณอาสาขับมอเตอร์ไซค์ข้างหน้า ช่วยนำทาง และในใจ คุณภาวนาให้ทุกอย่างราบรื่นถนนที่ขรุขระดูเหมือนยาวนานกว่าปกติ และทุกครั้งที่คุณหันกลับไปมอง คุณเห็นน้ำผึ้งกุมมือลุงสมชายแน่น สีหน้าเต็มไปด้วยความกล้าเมื่อถึงโรงพยาบาล คุณช่วยลุงสมชายจัดการเอกสาร และนั่งรอที่ห้องพักผู้ป่วยด้วยหัวใจที่เต้นแรง ชั่วโมงผ่านไป และในที่สุด คุณได้ยินเสียงร้องของทารกดังออกมาจากห้องคลอดคุณลุกขึ้นยืน หัวใจเต้นแรง และเห็นลุงสมชายเดินออกมาด้วยรอยยิ้มที่กว้างที่สุดเท่าที่คุณเคยเห็น เป็นเด็กผู้ชาย เขากล่าว น้ำเสียงสั่นด้วยความตื่นเต้น น้ำผึ้งแข็งแรงดี และหลานของฉันเขาสมบูรณ์มาก คุณกอดลุงสมชาย และรู้สึกน้ำตาคลอคุณเดินเข้าไปในห้อง และเห็นน้ำผึ้งนอนอยู่บนเตียง อุ้มเด็กน้อยที่ห่อด้วยผ้าฝ้ายสีขาวเธอมองคุณ ยิ้มอ่อนๆ และพูดว่า นี่คือดาว ลูกของหนู คุณมองเด็กน้อย ดวงตาคู่เล็กๆที่ปิดสนิท และรู้สึกถึงความมหัศจรรย์ของชีวิตใหม่ ข่าวการคลอดของน้ำผึ้งแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็ววันต่อมา คุณเห็นเพื่อนบ้านเริ่มมาเยี่ยมนำของขวัญเล็กๆน้อยๆมาให้ เช่นเสื้อผ้าเด็ก ข้าวสาร และสมุนไพรสำหรับน้ำผึ้งป้าสมจิต ที่เคยตัดสินน้ำผึ้งมาด้วยตะกร้าผลไม้ และบอกว่า เด็กน้อยน่ารักจัง เหมือนแม่เลย คุณยิ้ม และรู้สึกว่า หมู่บ้านนี้กำลังรวมตัวกันเพื่อต้อนรับดาว เด็กน้อยที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ น้ำผึ้งและลุงสมชายกลับมาที่หมู่บ้านหลังจากพักที่โรงพยาบาลไม่กี่วันคุณช่วยจัดบ้านให้พร้อม และเห็นลุงสมชายนั่งอุ้มดาวด้วยความระมัดระวัง ราวกับกลัวว่าเด็กน้อยจะแตกสลายน้ำผึ้งนั่งข้างๆ หัวเราะเบาๆเมื่อลุงสมชายพยายามร้องเพลงกล่อมเด็ก แต่เสียงของเขาแหบจนฟังแทบไม่ออกคุณรู้สึกว่า ครอบครัวนี้ที่เคยเผชิญกับความขัดแย้งและความเจ็บปวดกำลังพบกับความสุขที่แท้จริง ในช่วงสัปดาห์แรก คุณแวะไปเยี่ยมน้ำผึ้งบ่อยๆ เธอบอกคุณว่า การเป็นแม่เป็นสิ่งที่ทั้งเหนื่อยและมหัศจรรย์ หนูตื่นทุกคืนเพื่อป้อนนมเขา แต่ทุกครั้งที่เขามองหนู หนูรู้สึกว่าทุกอย่างมันคุ้มค่า เธอกล่าวคุณเห็นความแข็งแกร่งในตัวเธอ และรู้ว่า เธอเติบโตเป็นผู้หญิงที่พร้อมเผชิญทุกอย่างเพื่อลูกของเธอลุงสมชายเองก็กลายเป็นปู่ที่ทุ่มเทเขาตื่นเช้ามาทำอาหารให้น้ำผึ้งซักผ้าอ้อม และบางครั้ง คุณเห็นเขานั่งเล่านิทานให้ดาวฟัง แม้ว่าเด็กน้อยจะยังไม่เข้าใจ หมู่บ้านเริ่มกลับมามีชีวิตชีวาคุณเห็นเด็กๆในหมู่บ้านวิ่งมาดูดาว หัวเราะและถามน้ำผึ้งว่า เมื่อไหร่พี่ดาวจะเล่นด้วยได้ เพื่อนบ้านจัดงานเล็กๆที่วัดเพื่อฉลองการเกิดของดาว และคุณเห็นน้ำผึ้งยิ้มอย่างมีความสุขเมื่อทุกคนร้องเพลงพื้นบ้านและแบ่งปันอาหารกันลุงบุญเลิศญาติที่เคยต่อต้านก็มาร่วมงาน และถึงกับอุ้มดาวด้วยรอยยิ้มคุณรู้สึกว่า การเกิดของเด็กน้อยคนนี้ได้เชื่อมโยงทุกคนเข้าด้วยกัน และลบรอยแผลจากอดีต เมื่อวันเวลาผ่านไป คุณเห็นครอบครัวใหม่นี้เติบโตแข็งแกร่งขึ้นน้ำผึ้งเริ่มวางแผนอนาคต ว่าเธอจะกลับไปสอนที่โรงเรียนอนุบาลเมื่อดาวโตกว่านี้ลุงสมชายเริ่มสอนดาว พูดด้วยการชี้ไปที่ต้นมะขามและบอกว่า นี่คือต้นไม้ของหนูนะ คุณหัวเราะ และรู้สึกว่าครอบครัวนี้ได้พบความสงบที่แท้จริง ในคืนหนึ่ง คุณนั่งที่ระเบียง มองดวงดาวที่ส่องแสงระยิบระยับบนท้องฟ้าคุณนึกถึงการเดินทางของน้ำผึ้งและลุงสมชาย จากความลับที่สะเตือนใจ ความขัดแย้งที่หนักหน่วง สู่ความสุขที่อบอุ่นคุณรู้สึกว่า ชีวิต แม้จะเต็มไปด้วยความท้าทาย ก็มักจะหาทางนำพาเราสู่แสงสว่างคุณหลับตา และได้ยินเสียงหัวเราะของดาวจากบ้านของน้ำผึ้ง เสียงที่เหมือนระฆังเล็กๆ ที่ดังก้องในหัวใจ เมื่อแสงจันทร์สาดส่องลงมาบนหมู่บ้าน คุณนึกถึงดาว เด็กน้อยที่นำความรักและความหวังมาสู่ทุกคนคุณเห็นภาพน้ำผึ้งนั่งอุ้มเขา ร้องเพลงกล่อมเด็กด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน ขณะที่ลุงสมชายนั่งมองด้วยรอยยิ้มครอบครัวนี้ ที่เคยเกือบแตกสลาย ได้พบความหมายใหม่ผ่านการเกิดของชีวิตคุณรู้สึกขอบคุณที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวนี้ และในใจ คุณภาวนาให้ดาวเติบโตในหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยความรักคุณยิ้ม และกระซิบกับตัวเองว่า ยินดีต้อนรับสู่โลกใบนี้ ดาวน้อย